เราก็มองอยู่ตั้งนานว่ามันใช่ไอ้ เจ้านั่นบ้างเนี่ย
โอ้ยอย่าให้ชนดิ
คะแนนในการแข่งขันนะคะจะแบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยคะแนน เป็นหนึ่งร้อยคะแนนนะคะเกณฑ์การให้คะแนนแบ่งเป็นเทคนิคและความสามารถเฉพาะตัวสามสิบคะแนน การทำงานเป็นทีมและการปรับวงสี่สิบคะแนนและภาพรวมในการแสดงบนเวทีอีกสามสิบคะแนน นะคะ
ขึ้นมาซูมให้หน่อย
รวมทั้งหมดเป็นหนึ่งร้อยคะแนนถ้าผู้เข้าแข่งขันได้แปดสิบถึงหนึ่งร้อยจะได้รับเหรียญทอง
เนี่ย ซูมเข้าไปหน่อย
เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าจะได้รับเหรียญเงิน หกสิบถึงหกสิบเก้าคะแนนจะได้รับเหรียญทองแดงและต่ำกว่าหกสิบคะแนนจะได้รับเกียรติบัตรนะคะ
ทดสอบ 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 ทดสอบนี่ ทดสอบ
ขออนุญาตทดสอบไมค์นักร้อง โรงเรียนเสรีศึกษา อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์
ขออนุญาตทดสอบไมค์พิธีกร โรงเรียนเสรีศึกษา อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์
ทดสอบ
วงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเสรีศึกษา พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจพวกเราอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
กะมาพานให้ำงานปวดหัว กลับกลายเป็นตัว โดนกระหน่ำช้ำกว่าเดิม หน้าด้านมางานแต่งงานเธอ อยากจะเจอผู้ชายสองใจ เจอวันนี้เธอจะตีหน้า ไหน โรคมันจะขึ้นเท่าไร โรคใดจะกินกี่หน ตั้งใจมาผ่าน ให้งานพัง ให้มันดัง ไปแสนตำบล ว่างานนี้มีสตรีหน้าทน มายืนประท้วงคน รักเก่าทิ้ง ในงาน ดันมาตอนที่เจ้าบ่าวจูบเจ้าสาวสุดแสนหวาน เธอหน้าเราก็ควรสู้ แต่ทั้งสองเขาหน้าบานแทนที่เขาจะทรมานกลายเป็นเราเศร้าสมสาร ผ่านมองมัว ช้ำใจ ในงานไม่เท่าไร แบกช้ำไป เกินร้อยเท่าตั ก็มาพานให้ทั้งงานปวดหัว กลับกลายเป็นตัวโดนกระหน่ำช้ำกว่าเดิม มาตอนที่เจ้าบ่าวจูบเจ้าสาวสุดแสนหวาน เธอหน้าเราควรเศร้า แต่ทั้งสองเขาหน้าบานแทนที่เขาจะทรมานกลายเป็นเราเศร้าสงสาร ผ่านมองมัว ช้ำใจ ในงานไม่เท่าไร แบกช้ำไป เกินร้อยเท่าตัว กะมาพานให้ทั้งงานปวดหัว กลับกลายเป็นตัวโดนกระหน่ำช้ำกว่าเดิม
เสียงเพลงล่องลอยจากปลายท้องทุ่ง ขับขานสำเนียงของเพลงลูกทุ่งที่มีเสน่ห์ เพลงลูกทุ่งคือลมหายใจของชาวไทย บ่งบอกความคิด วิถีชีวิตที่เป็นเรา ทุกสิ่งนี้ รวมอยู่ในบทเพลงลูกทุ่งไทย กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันรู้สึกซาบซึ้งใจ มากค่ะ ที่เวทีอันทรงคุณค่าได้เปิดโอกาสให้กับพวกเรา วงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเสรีศึกษา อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ร่วมเข้าแข่งขันในเขตพื้นที่การศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้กับพวกเราได้แสดงความสามารถที่พวกเรามีอยู่สำหรับผลงานเพลงแรกที่จบไปนั้น มีชื่อผลงานเพลงว่าช้ำกว่าเดิม ศิลปินต้นฉบับคุณเพชรคริยามาลาสี และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านมาขยับอารมณ์ความมันไปพร้อมกับพวกเรา ในผลงานเพลงเร็วรวมพลคนลูกทุ่งศิลปินต้นฉบับคุณเพชรปริยามาลาสีถ่ายทอดทั้งสองผลงานเพลงโดยนางสาวกัญญารัตน์ถงยา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่หากทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ
อยากจะเป็นตัวแทนของลูกทุ่ง เพื่อหมายมุ่งชวนเชิญเดินร่วมฝัน ภาคภูมิใจความเป็นไทยไปด้วยกัน เพื่อสืบสานเพลงลูกทุ่งให้รุ่งเรือง รวมพลคนลูกทุ่งทั้งบ้านนอกในกรุงทั่วฟ้าเมืองไทยเพลงลูกทุ่งแท้ๆเดิมๆกำลังจะเริ่มลบเลือนหายไป ลูกเอื้อนลูกหยอดไม่มีทำนองดนตรีก็สมัยใหม่ เปิดใจกันให้กว้างและดี หลายใครใครก็บอกว่าดีแต่พวกเรานี้กำลังจะลืมลายไทย รวมพลคนรักเพลงชอบสนุกครื้นเครงก็ไม่ต้องอายใคร ยกพลขึ้นบอกลงน้ำข้ามฟ้าไปตามกับความเป็นไทย ร้องได้พอมีร้องดีพอเห็นแต่ร้องเป็นหายาก ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย รวมพลไม่สูญพันธุ์ถ้าร่วมด้วยช่วยกันสืบสานเพลงไทยเพลงลูกทุ่งแท้ๆดีๆคนสมัยนี้ฟังว่าเชยไป ลูกเอื้อนลูกหยอดลูกคอที่เขาหัวเราะเพราะทำไม่ได้ เพลงดังดังไม่นานเลยนะ เพลงดีดีที่มีสาระเป็นอมตะเพราะมีสอง ใจ รวมพลคนร้องเพลงไม่ต้องกลัวหรือเกรงอิทธิพลใดๆยกพลแสดงพลังปางร้องผู้ฟังให้เพลิดเพลินใจ ร้องให้สุดคำรำให้สุดแขนเต้นกันให้สุดขา มาพวกเรามาร้องลูกทุ่งเพลงไทย รวมพลคนร้องเพลงไม่ต้องกลัวหรือเกรงอิทธิพลใดใด ยกพลแสดงพลังปากร้องหูฟังให้เพลิดเพลินใจ ร้องให้สุดคำรำให้สุดแขนเต้นกันให้สุดขา มาพวกเรามาร้องลูกทุ่งเพลงไทย ร้องให้สุดคำรำให้สุดแขนเต้นกันให้สุดขา มาพวกเรามา ร้องลูกทุ่งเพลงไทย
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสองผลงานเพลงซึ่งดิฉันหวังว่าทุกท่านจะมีใจรักในเสียงเพลงลูกทุ่งกันมากขึ้นและวงดนตรีของพวกเราจะเกิดขึ้นไม่ได้แต่ขาดพวกเขาเหล่านี้นั่นก็คือคุณครูผู้ฝึกสอนดนตรีและแดนเซอร์คุณครูชินกรโสมภาและคุณครูนนทวิทย์นกผู้กินและผู้ที่ให้การสนับสนุนเรามาโดยตลอดท่านอาจารย์ชลอยวันประเสริฐพลผู้รับใบอนุญาตของโรงเรียนเสรีศึกษาและก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการและผู้ชมทุกท่านที่ปรบมือและให้กำลังใจกับพวกเราในวันนี้อันเพลงไทยไทยจะไร้ในคุณค่าหรือด้อยกว่าเขาอื่นนั้นหาไม่เพลงของเราก็สนอรู้จับใจ ทั้งยังเป็นสมบัติไทยสืบเนื่องมาสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับโรงเรียนเสรีศึกษานะคะ ใช้เวลาไป